สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกับคลิปความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกคุณเป็นชาวธาตุไฟที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับเลยนะคะ ข่าวฝากประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะคะ มี Instagram แล้วนะคะ Tarot by Mayshi ตามนี้นะคะ ก็จะมีการเปิดคำทำนายที่ได้จากไพ่ซึ่ง จะหยิบขึ้นมาว่าไพ่ใบไหนเขาอยากบอกอะไร นะคะ เป็นการสับไพ่แล้วออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถดูได้ว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณ แล้วแต่ช่วงจังหวะนะคะ จะแปลมาให้ แล้วก็มี Twitter แล้วนะคะ สำหรับดวงการงานการเงินความรักอันนี้รายวันเลยฝากไป follow กันด้วยนะจ๊ะ เพจจักรวาลหนุนหลังค่ะสำหรับ Facebook แล้วก็มีเพจหนึ่งที่ ฝากด้วยนะคะ คือ YouTube ช่อง Pick My Soul Tarot นะคะ อันนี้เป็นช่องใหม่ของพี่เมย์เองนะคะ เป็นช่องที่เนี่ย Pick My Soul Tarot Pick My Soul ตรงนี้
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เสียงมาเลยนะคะ Pick My Soul Tarot ตรงนี้นะคะ ฝากให้เข้าไปกด subscribe แล้วก็ไปดูได้นะคะอันนี้คลิปนี้ทิ้งไว้ให้คือคุณเป็นใครในชีวิตของเขา คุณเป็นใครในชีวิตของเขา ที่เคยดู Pick a Deck ในช่องนี้ค่ะ ของเดิมยังมีอยู่ แต่ของใหม่ที่จะอัพจะไปอยู่อีกช่องหนึ่งสำหรับคนที่เป็น Pick a Deck Lovers โดยเฉพาะเลยนะคะ รบกวนเรียกว่าไงอะฝากติดตามเพิ่มเติมอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ ฝากไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยอีกช่องหนึ่งเนาะสำหรับท่านใดที่ชอบเล่น Pick a Deck ก็จะไปไว้ช่องนู้นให้ด้วย ในส่วนของช่องนี้รายการอื่นๆยังอยู่เหมือนเดิม ยกเว้น Pick a Deck ยกไปช่องโน้น นะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ มาดูกัน ขอไพ่ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ชาวธาตุไฟค่ะ สิงหาคมเป็นไงคะคุณ The Lovers <coughs> คู่กรณีคุณเป็นมิถุนก็ได้นะคะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันมี ความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งคน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เราก็เขาเป็นคนที่มีตัวเลือก หรือเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกถึง คำว่าเนื้อคู่มากๆเลย รู้สึกถึงกันมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่าจะพัฒนากันได้หรือไม่อะไรยังไงนะคะ สถานการณ์ในอดีตเนี่ยค่ะชาวธาตุไฟ 9ไม้เท้านะจ๊ะ เจ็ดนะ คู่กรณีเป็นพิจิกก็ได้ 6ถ้วยแล้วไพ่5เหรียญ สถานการณ์ในอดีตเนี่ยบางท่านอาจจะจบความสัมพันธ์กับใครลงไป และบางท่านก็ได้มีการกลับไปใหม่ เพราะว่าอยู่ไม่ไหวถ้าขาดอีกคนนึง อยู่แล้วมันท้อ อยู่แล้วมันถอย อยู่แล้วมันรู้สึกมันอยู่ไม่ได้อะมันมีความรู้สึกเหมือนตัวเอง บางคนเทเขามาเองนะ แต่อกหักเองอะเป็นคนเทเองแล้วอกหักเอง อะไรแบบนี้ได้ด้วย แต่พอมันมีการกลับไปบางท่านเมื่ออยู่ไม่ไหว กลับไปหาเขาคนนั้น รู้สึกเหมือนภาวะการอกหักมันกลับเข้ามาอีกรอบก็มีนะคะ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่พอจบไปแล้วอะ มันถูกจบไปด้วยเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวที่เราน้อยอกน้อยใจความสัมพันธ์ในอดีตก็ได้ว่าฉันอยู่ตรงนั้นฉันต้องเหมือนเป็นตัว standby เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหมือนคุณ standby อยู่ตรงนั้นแล้วคุณไม่ได้อะไรอะ สถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ คิงถ้วย Hierophant The Magician ไพ่8ถ้วย มีการหันหลังเดินจากมาจริงๆนะคะ เพื่อจะไปหาสิ่งที่ถูกต้อง หรือเพื่อจะไปหาคนที่สามารถมอบความรักความสัมพันธ์ให้เราได้ ในบางท่านการเดินกลับมาคือการเดินกลับไป คือเหมือนเดินออกมารู้สึกท้อถอยแล้วมันไม่ไหวต้องเดินกลับไป อย่างน้อยคงกันไว้ในสถานะเพื่อนหยุดก็ยังดี เพราะว่า ก็มันรักอะจะให้ทำยังไงนะคะ นึกถึงคนอื่นไม่ได้เลย คู่กรณีเป็นราศีพฤษภได้ด้วยนะคะมาดูกันค่ะ ขอไพ่ให้กับ ชาวธาตุไฟคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ Strength คู่กรณีเป็นสิงห์ก็ได้ บอกได้คำเดียวว่าคิดถึงมากอะ มันเป็นไพ่ของการคิดถึง คิดถึง คิดถึงแล้วอยากกลับไปนะ ถึงแม้ว่าจะต้องกลับไปเป็นเพื่อนหรือไปเป็น third party บางท่านกลับไปเป็นเพื่อนโอเค บางท่านกลับไปเป็น third party เนี่ย กลับไปอยู่ในเงามืด ถึงแม้จะอยู่ในเงามืดบางท่านยอมเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ไหวมันคิดถึงอะ มันอยากมีคนคนนี้อะถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะแน่นิ่งไปแต่ว่า บนความแน่นิ่งในสถานการณ์ที่มันเคลื่อนไหวหรือทำอะไรไม่ได้มากอะมันคิดถึงสุดๆไปเลยนะคะบอกตรงๆ บางท่านหาโอกาสในการพยายามที่จะกลับเข้าไปด้วยอะแต่ไม่รู้ว่าจะกลับเข้าไปยังไงให้มันเนียนๆนะคะแต่คิดถึงมากแต่คิดถึงมาก เพราะว่าคุณไปเจอกับคนที่มันไม่เหมือนใครเพราะมันไม่เหมือนใครมันหาแบบนี้ที่ใดอื่นไม่ได้อะ มันก็เลยยังไม่สามารถหาคนมาชดเชยได้ด้วยอะค่ะ คุณดิวอยู่กับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยากลำบากในการ control นะเขาอาจจะเป็นคน control คุณหรือคุณ control เขาก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันมีความอึดอัดใจอยู่ในการที่มันเงียบซึ่งกันและกันไป ขอไพ่ให้เขาแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุไฟ Hierophant นะ เขาอาจจะ ปรงๆกับความสัมพันธ์นี้ไปในระดับหนึ่ง ถามว่าอยากคุยไหม มองว่าอยากคุย แต่บางความสัมพันธ์นะมันคุยยาก มันมีคนเรียกว่าไงเลือกที่จะอยู่บนพื้นที่ของความถูกต้อง อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งมันพัฒนาไม่ได้ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่สะดวกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบคู่รักนะคะ มีคนเลือกที่จะ ย่องออกไปจากความสัมพันธ์แบบเงียบๆ อาจจะมีการบล็อกกันได้ด้วยนะคะ บล็อกเพราะว่าเห็นแก่ความถูกต้อง มันก็เลยต้องบล็อกต้องหายไป จบกันไปอย่าง ปังปีนาศนะคะ เพราะว่า มันอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือมีการเข้าใจว่าความสัมพันธ์นี้ถึงแม้อยู่ตรงนั้นฉันก็เป็นได้แค่ตัวสำรองหรือเป็นได้แค่ choice นั่นเอง นะ มันเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าก็พังกันไปแล้วอะนะคะ พังกันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทั้งบล็อกทั้ง เชื่อว่าเป็นหนึ่งในคนที่ได้หน้าไพ่เนี่ย มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เหมือนเตะปลั๊กอะ คือส่องๆอยู่ดีอะจอคอมดับไปเลย ความสัมพันธ์นี้ดับวูบลงไปแล้วก็งงว่าคุณพระฉันโดนเทเหรอ หรืออะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ขอหน้าไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาหน่อยนะคะ สองถ้วย เอ้ย Empress ทุกคน ไนท์ถือไม้เท้า และไพ่10เหรียญ พ่อแม่รู้จักกันไหม ถ้าพ่อแม่รู้จักกัน คุณรู้จักครอบครัวเขา เขารู้จักครอบครัวคุณ เกาะไว้ให้เหนียว นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะถูกกลับมาสานกันได้ ถ้าไม่ได้มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ คุณเป็นเบอร์ยืนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะได้กลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง จะมีคนไม่ยอมปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางที่ ไม่ไปพร้อมกัน ถึงว่าได้ไพ่ The Lovers ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของเนื้อคู่และมันมีความโซเมตอยู่ ชาวธาตุไฟควรจะ happy ending ได้ในกรณีที่คุณและเขาไม่ได้มีใคร คุณและเขามีแค่กันและกัน นั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วไปต่อโลดนะคะ มันมีโอกาสได้เป็นคนของกันและกันด้วย ขอไพ่ให้ชาวธาตุไฟเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน 6ไม้เท้า 2ไม้เท้า The Fool และไพ่ Hermit เขาอยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่มันห่างหายกันไป ที่มันห่างหายกันไป ที่มันเงียบๆกันไป อยากให้ได้บทเรียนซึ่งกันและกันว่าตอนที่ไม่มีกันมันคิดถึงกันมากขนาดไหนเนี่ย อยากให้กลับมาแล้วก็ทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีค่ะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาค่ะ อะไรที่แล้วไปแล้วก็ให้แล้วไปนะ เซตซีโร่นะคะ เริ่มต้นกันใหม่ อยากให้โตขึ้นมากกว่าเดิมนะ คู่กรณีนะ เป็นราศีกันก็ได้นะคะ ไหนมาดูซิ แล้วเขาคุยกับคนอื่นไหมคะ ชาวธาตุไฟเขาคุยกับคนอื่นไหมคะ เดดพิจิกนะจ๊ะ Justice ราศีตุลนะคะ คู่กรณี10ดาบ แล้วไพ่3เหรียญ หน้าไพ่เนี่ย ถามว่าคุยกับคนอื่นไหม มันแปลได้2เคส คือคุยกับคนที่เป็นตัวจริงของเขา ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่โสด 2 คุยกับคนที่คนในอดีตของเขาอะ คนที่เลิกกันไปแล้ว ห่างกันไปแล้ว จบกันไปแล้วอะ 3 ไม่ได้คุยกับใครหรอก คนที่เขาอยากคุยคืออาจจะเป็นตัวคุณ ถ้าคุณคือคนที่เป็นคนพังความสัมพันธ์นี้นะ แล้วจบความสัมพันธ์นี้ไปนะ คนที่โดน10ดาบปักอยู่ตรงเนี้ย แล้วเป็นคนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วอะ เขาอยากคุย โอเคไหม หลักๆ แล้วก็หลักๆก็คือคุยกับเพื่อน คุยเรื่องงาน คุยเรื่องอะไรไป คุณกับเขามีเกณฑ์ได้คอมมิตเมนต์หรือว่ากลับมาปรับความเข้าใจกันไหมคะ ในถ้วย มีคนมาง้อจริงๆด้วยคุณ ในถ้วยคิงเหรียญ ไพ่4เหรียญ ไพ่ในดาบ จากหน้าไพ่ไพ่บอกว่า ถ้าบล็อกอะไม่ได้คุยนะ ถ้าใครบล็อกอยู่อะไรอยู่นะ ปลดบล็อกก่อนนะคะ มันอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะ จากคนคนนั้นได้ จะมีคนมาง้อ นะคะ แต่อาจจะช้าหน่อย เพราะมันเป็นการง้อแบบคิงถือเหรียญไง เป็นการง้อแบบต้องมั่นคง คือง้อแล้วหน้าไม่เหวออะ คือไม่ใช่ง้อแล้วแบบคุณพระหน้าแตกอะไรเงี้ย อีกคนนึงไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ย มันเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะคนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่รูปลักษณ์ค่อนข้างดี แล้วก็เหมือนทำอะไรคือประสบความสำเร็จไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเขาต้องค่อนข้างมั่นใจว่าเขาลงแข่งสนามนี้เขาก็ต้องชนะ นึกออกไหมคะ แล้วถ้าเขามาเจอความสัมพันธ์ที่แบบพอลงทุนไปแล้ว ทำอะไรลงไปแล้ว แล้วมันไม่ได้ประสบความสำเร็จที่เขาต้องการนะ โมโหมากเลยนะ เป็นคนที่สามารถแบบจากจุดเยือกแข็งไปสู่100องศาได้อย่างง่ายดาย คนคนนั้นของคุณน่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ ชาวธาตุไฟ <coughs> ขออภัยค่ะ 7เหรียญ Temperance คู่กรณีเป็นธนูก็ได้จ้ะ 5ดาบ แล้วก็ไพ่9ดาบ ไพ่บอกว่าเขาคิดทบทวน มานานมากๆเลยว่าความสัมพันธ์นี้ปัญหาจริงๆมันคืออะไร ถ้าอยู่ดีความสัมพันธ์นี้เป็นแบบการเตะปลั๊กจริงๆอะนะ หรืออยู่ดีก็หายกันไปหรือจบกันไปโดยไม่ได้เคลียร์กันให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย หน้าไพ่เขาค่อนข้างวิตกกังวลว่า ถ้ากลับไปเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง ยังคงต้องการกันอยู่ไหม คิดมากเลยนะ ไม่ใช่ไม่คิดมากนะ เนี่ยฝันร้ายอยู่ไพ่ฝันร้าย มันยังหลอกหลอนเขาอ่ะ เขาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้กับใครไง คุณอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะ คุณอาจจะเป็นคนแรกคนเดียวที่ทำเขาแบบเนี้ยนะคะ แล้วครอบครัวคุณยังคุยกับครอบครัวเขาอยู่เลยอะฮะปะล่ะ แต่แบบมีแต่คุณกับเขาที่มันไม่ได้คุยกัน อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ชาวธาตุไฟ Emperor ไพ่ควีนเหรียญ ไพ่สี่ไม้เท้า และไพ่ The World ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคุณ มันจะมีโอกาสลงเอยกันได้เลยนะ ถ้าได้บุพการีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นเกณฑ์ที่คุณและเขาเนี่ย ถ้าคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าได้มีโอกาสเจอกันปรับความเข้าใจกัน ถ้าต่างคนโสดกับโสดนะ โอกาสลงเอยกันสูงมากเลย เป็นไพ่ครอบครัวได้เลยอะ่ะ จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะงอนงอนแต่พองาม แล้วที่เหลือก็ เติบโตอย่างเป็นผู้ใหญ่ ใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วดูว่าถ้ามันได้มีช่วงเวลาในการกลับมาหากันจริงๆ คุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี สำหรับคนโสดเชียร์มากๆเลยนะ จริงๆนะคะ ขอให้ได้เจอคนที่ดี ขอให้คนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณนะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ประจำสิงหาคมค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ